อ่ะ พี่ให้คนละชิ้นนะจ๊ะโอเคโอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ย เมืองไทยอากาศร้อนจริงๆเลย เบื่อ นี่นี่นี่พี่มีเพชรรัสเซียพี่เพชรรัสเซีย พี่น้องน้องอัมชอน้องอัมชอมึง นี่มาทำอะไรกันนะจ๊ะ
พวกน้องทำอะไรกันอยู่เนี่ย เอ๋ยเมื่อนั้นสองนางแค้นคิดอิจฉาและไปเห็นนาง
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ฟู
ไหนพี่อู
ไปน้ำตา ใจลองว่าเวยเวย
น่าสงสาร
พี่
ไปโดนอะไรมา
เล่กลมึงดีทำร้อง
พี่สองคนนี้สิคะทำร้ายวิ
หรือไรที่จะพ้นมือไปอย่าสงกะว่าแล้วลุกลานเข้าไปใกล้เลี้ยวไล่จะ
ตอบอีกแล้วเหรอ
เอาเกษาพี่เลี้ยงทาสีก็มีมาพุทธรุดจุดคราตี รัน เจ้าไกรทองเข้าควางกลาง กันจึงห้ามน้องสองนางให้วางกันอย่าตีรันหันหุ่นวนไปจะคืนทำลำเรือไม่เชื่อพี่หน้าที่จะเกิดเหตุใหญ่อนางวิมาลานี่ไซพี่เอายันปิดไว้ถึงตาแม่นางเลิก ออกเสียได้จะเป็นกุ้งพี่ใหญ่ใจ กาจะกบกัดปัดฟาดเอาสองลาอย่าเต้นแรงเต้นกาหนัก ไป
จระเข้ของน้องก็เตะไม่เลี้ยวเหมือนตั้งแต่ดูขาด้วย
ไม่กลัวหรอกค่ะ เราแค่จับผมก็เท่านั้นแหละค่ะ
เตะไม่เลี้ยงแล้วค่ะ
เมื่อเอ่ย เมื่อนั้น ลาหุ่นหัน มัน ใส เครื่องขัด สาบาดไป
ชี้หน้าว่าไป ยายเออกลัว
เว้ย ตะเภาแก้วตะเภาทองพี่น้องอุบาท ชาติ ชั่ว
อีชาชั่ว
ใจโหด โจดเขา เมามัวมึงมาเอาผัวของมึง ไป ที่นี่
บอกให้มันหน่อย
กอดไว้ มึงอย่าวางมึงเข้าคนละข้างอย่า ได้ พักกัน หนึ่งลัก ให้ถนัดใจกินหน้าไปสันดานมาเนยา ว่าพาง นางหวนเข้าในห้องแก้วแหวนในช่องแก้วสา แล้วรอบ เลขยัน ไม่ทันช้ากลายเป็นกุมภา ท่าน ใด
อีดอกแก้ว อีดอกทอง เอาสิกูลอกยันแล้วมึงแน่จริงมึงตามกูมาลงน้ำมาเลย จบนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับที่จบลงไป